สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยังอยู่ที่อ่างขางนะครับ เป็นการขับรถลงจากดอยอ่างขางนะครับ คือในช่วงระยะทาง ห้า กิโลเมตรแรกนะครับ ของการลงนะครับ ดอยอ่างขางเนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างชันมากนะครับ แล้วก็มีโค้งหักศอกหลายหลายโค้งครับ ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่อันตรายนะครับ แต่ถ้าผ่านจากตรงนั้นมาเนี่ยก็จะมีผ่านสวนส้มนะครับ สองสามสวนด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่เกือบจะถึงพื้นราบนะครับ ตรงตีนดอยเนี่ยนะครับ จะมีช่วงหนึ่งที่ มีความลาดชันมากเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมจะนำมาเสนอในคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่กำลัง ขึ้นลงเนินอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวผ่านจากโค้งนี้ไปนะครับ จะเป็นทางลาดชันลงไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้า เอ่อเรารู้ล่วงหน้าก่อนเนี่ยเราจะเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ แล้วก็ มีการขับรถอย่างระมัดระวังนะ คือช่วงที่เป็นทางลงเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ กำลังลงเนินนะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ เขาจะมีป้ายระบุเขียนไว้ว่าให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ เพื่อที่จะได้ควบคุมความเร็วของรถได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เบรกได้น้อยลงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโค้งนี้นะครับ ที่เดี๋ยวเราจะเจอทางลาดชันยาวลงไปเลยนะครับ วิวสวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายที่บอกว่าเป็นโค้งอันตราย เป็นทางลาดชันนะ โปรดใช้เกียร์ต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เหมือน roller coaster เลยนะครับ ที่ Dream World ก็จะค่อนข้างจะชันต่อเนื่องยาวทีเดียวนะครับ เราก็ใช้เกียร์ต่ำ ตอนนี้ผมใช้รถ Corolla Cross นะครับ ก็จะใช้เกียร์ D นะครับ เพื่อจะให้มี Engine Brake นะครับ ในขณะที่รถไหลลงไปนะครับ ตามแรงโน้มถ่วงของโลก ตามความลาดชันเนี่ย เราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้มันไหลไป ถ้าเรารู้สึกว่าความเร็วมันมากนะครับ อย่างเช่นเกิน ห้าสิบ หรือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราก็ ย้ำเบรกไปเป็นจังหวะนะฮะ เป็นครั้งคราวไปนะครับ เพื่อชะลอความเร็วลง เหตุผลที่เราจะพยายามไม่ใช้เบรกเยอะในทางลาดชันก็คือเราไม่อยากให้เบรกไหม้นะครับ ถ้าเบรกไหม้ปุ๊บเนี่ยก็จะ เอ่อ เป็นอันตรายเลยนะครับ เราจะเบรกไม่อยู่นะครับ พอเราขับมาถึงช่วงที่เป็นสะพานตรงนี้แล้วเนี่ย ก็แปลว่าเรามาถึงทางราบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขับได้อย่างสบายใจนะครับ ในช่วงช่วงแถวๆนี้เนี่ยก็ยังเห็นมีบริเวณที่เป็นสวนส้มอยู่บ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะจอดแวะได้นะครับ ครับ คลิปนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ